สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูง ซึ่งคันนี้ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือก 2 ระบบ ซึ่งบอกได้เลยว่าประหยัดมากๆ รถสวยรถเดิมมาจากโรงงาน พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ใช้เข้าไร่เข้าสวนใช้ไปบรรทุกของ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอน ออปชั่นครบน่าใช้งาน คันนี้จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์แมนนวลซึ่งคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยสภาพดีสีขาวเดิมๆมาจากโรงงาน และคันนี้ได้ใช้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือก 2 ระบบเบนซินและตัว CNG นั่นเอง วันนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัว Mitsubishi Triton รุ่น 2.4 GLS Plus รถปี 2012 เกียร์แมนนวลตัวรถสภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอ และสำหรับตัวราคาคันนี้บอกได้เลยว่าน่าจับต้องมากๆ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา 248,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 เนี่ยด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันก่อน ซึ่งตัวด้านหน้าของเขาคันนี้ได้ใช้เป็นตัวกระจังด้านหน้าแบบรังผึ้งมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ของตัว Mitsubishi กรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนตัวนี้สภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอเท่านั้นไม่พอมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้านั่นเองด้านข้างตัวรถนะคะสภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าร่องรอยของการชนด้านข้าง มาพร้อมกับตัวล้อแม็กสภาพดีไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซึ่งสำหรับตัวคันนี้ลูกค้าเก่าเขาเปลี่ยนลายล้อแม็กมาให้ถือว่าเข้ากันไปอีกแบบนึงค่ะซีรีส์ยางที่เขาใช้ได้เป็นตัว 255/50 ขอบ 18 นิ้วนั่นเอง บันไดด้านข้างตัวรถก็มีติดตั้งมาให้แล้วเดิมๆจากโรงงานสามารถใช้งานได้จริงไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านข้างซีลซ่อนด้านข้างประตูมาพร้อมกับตัวหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานทุกจุดไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีทับมา ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้าง รอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ได้เป็นตัวโครงสร้างเดิมๆมาจากโรงงาน ภายในตัวรถของคันนี้คุมโทนไปด้วยตัวสีเทากับตัวสีดำ ภายในคอนโซลสภาพดีไม่มีร่องรอยของรอยใช้งานมาหนัก มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลตรงนี้สามารถทัชสกรีนได้ใช้งานได้ตามปกติ ตัวแอร์เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่าย แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน และยังมาพร้อมกับตัวเครื่องเล่น AM FM วิทยุ MP3 ได้อีกด้วย ตัวเกียร์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเกียร์ manual แบบ 5 สปีดค่ะ ขับขี่ง่ายขับขี่สนุก พี่ๆคนไหนที่เป็นสายเกียร์ manual คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์การใช้งานขับมันอย่างแน่นอน มาพร้อมกับตัวเบาะหนังทั้งหมด 2 แถวตอนเจาะรูระบายอากาศ เบาะหนังสีดำสภาพสวยดูแลรักษาง่ายไม่มีฉีกไม่มีขาดค่ะ สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถคันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมกันต่อพร้อมๆกัน ด้านท้ายตัวรถของคันนี้ก็บอกได้เลยว่าเขาสวยไม่แพ้กันค่ะ ได้เป็นตัวไฟท้ายสภาพสวยไม่มีแตกไม่มีร้าว มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 และสำหรับตัวด้านล่างตรงนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวกันชน หรือว่าเป็นตัวบันไดเดินขึ้นเดินลงด้านหลังนั่นเอง สำหรับตัวแม็กไลเนอร์ของคันนี้ก็ได้เป็นแม็กไลเนอร์มาตรงรุ่นค่ะ ตรงนี้เขาก็จะได้เป็นตัวถังแก๊ส CNG นั่นเองเขาจะอยู่ด้านในนี้ แล้วก็มีเป็นตัวที่วางสัมภาระให้แม็กไลเนอร์สภาพถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาเลยค่ะ สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ก็ยังอยู่ครบสำหรับตัวรถคันนี้พี่ๆซื้อไปปุ่นบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับก็หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานตรงนี้ยังอยู่เดิมมาทุกจุด ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของเราค่ะดอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมออย่างที่ปุ่นแจ้งไปร้านของเราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% สำหรับตัวแผงด้านข้างประตูก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้า ซึ่งฝั่งคนขับนี้ยังได้เป็นแบบปรับไฟฟ้าแบบอัตโนมัตินั่นเองสำหรับตัวกระจกมองข้างของเราก็ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เขาก็จะเป็นตัวปุ่มเปิดปิดตัวแก๊ส CNG นั่นเอง สำหรับตัวพวงมาลัยของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบ power 3 ก้านสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย Airbag ตรงนี้สามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ และเลขไมล์คันนี้วิ่งใช้งานไปที่ 199,000 กว่ากิโลเมตร ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดเป็นเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อยนั่นเอง ภายในออปชันตัวนี้บอกได้เลยว่าครบครันน่าใช้งานกันมากๆค่ะ ได้เป็นตัวรถกระบะที่ออปชันจัดเต็มในงบราคาพิเศษ 199,000 บาทเท่านั้น และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ของ Mitsubishi คันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือร่องรอยการไหลเยิ้ม และคันนี้เขาได้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือก 2 ระบบ CNG นั่นเอง ด้านข้างตัวรถต่างๆ หัวน็อตสภาพดีรอยเม็ดอาร์คเดิมๆคานด้านหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ หรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้ามาเลยค่ะส่วนตัวซีลโซ่ด้านข้างฝั่งคนขับก็มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เพจสำหรับ Mitsubishi เขาจะไม่มีเป็นตัวแผ่นเพจเขาจะได้เป็นตัวสติกเกอร์เพจมาพร้อมกับตัวมอกแบบนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีฝากระโปรงด้านหน้าเดิมๆมาจากโรงงาน บอกได้เลยว่ารถสวยพร้อมใช้งานจริงๆค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถไปใช้งานสักคันไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้ ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงทางเลือก2ระบบ ออปชั่นครบคุ้มค่าคุ้มราคาในงบ 199,000 บาทเท่านั้น 4 ประตูยกสูงเดิมๆจากโรงงานไม่ได้หาง่ายๆนะคะสำหรับตัวคันนี้ เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม จองจัดจบกับพวกเราเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นเอง คันนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจต้องรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ SICAR988 เมียด้านหน้า และเท่านั้นยังไม่พอพี่ๆคนไหนที่สนใจซื้อเงินสดปุ่นฟรีแวตไปให้เลยถึง 7%และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ